คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะเพื่อน เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะฮะ
ก็เป็นเกมของค่าย พี พี เหมือนเดิมนะเพื่อน ช่วงนี้ก็จะเล่นค่าย พี พี บ่อยนะ แต่มันก็เล่น พี จี ด้วยนะเพื่อน เล่นสลับกันไปนะฮะ ก็ใครเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะเพื่อน มาแล้วฮะ เบ็ดสามสิบนั้นเพื่อน เดี๋ยวไปเลยฮะ โอเค เก็บ free spin ไป ไปต่อครับเพื่อน ยังเงียบอยู่นะเพื่อนยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะ โอเคมาแล้วฮะ คูณสองฮะ เท่าไหร่เท่าไหร่ จบเท่าไหร่ มาเพื่อนลงมา ลงมาอีก โอเคนั้นเพื่อนร้อยแปดสิบสามบาทนะฮะ เบ็ดสามสิบก็โอเคนะเพื่อนได้ขนาดนี้ ไปฮะ ไปต่อ ใครสนใจก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะเพื่อน มาอยู่นะ มาอยู่นะ โอเคไปฮะ หมุนเร็วๆเลย วันนี้ผมจะเล่นแบบไม่ซื้อ free spin เลยนะเพื่อน มาแล้วฮะ โอเค ลงมาอีก ลงมาอีก ไป แจ็คพอตเก็บไว้ ลงมาเรื่อยนั้นเพื่อน ดีอยู่นะ ไปต่อฮะ เก็บได้แล้วนะเพื่อน มันต้องเก็บไปเรื่อยนะ วาย free spin แล้วก็แจ็คพอตนะฮะ ถ้าเต็มโหลแล้วมันก็จะให้ free spin นั้นเพื่อน โอเคฮะ ร้อยหกสิบแปดบาทครับ แจ็คพอตมาอีกแล้ว ไป เก็บไว้ โอเคมา free spin ก็ลงมาเรื่อยๆนั้นเพื่อนดีอยู่นะ bet สามสิบเองนะผมยังไม่ได้ขยับเลยนะเพื่อน โอเควาย มามา มาอีกโอเคสวย น่าจะเหลืออีกอันเดียวก็ได้แล้วนะ free spin เลียงเข้ามาเลียงมาเลย ขออีก โอเคฮะไปต่อ เต็มกระดานเพื่อนๆวายลงมาอีกนะ วายกับแจ็คพอตนะเพื่อน โอเคฮะได้ free spin แล้วนะเพื่อนๆสิบ spin นะฮะ คูณสองไป อันนี้ของฟรีนะ ขอสักพันหนึ่งก็ได้เพื่อนๆพันหนึ่งก็บวกกันนะ ของฟรี โอเคฮะไหลมา โอเคไหลมาไหลมา ไปต่อฮะ โอเค สวยสวย เกือบห้าร้อยนั้นเพื่อน เหลืออีกสี่สปินนะฮะ มินิมาแล้ว โอเคพันสอง แจ็คพอตแตกเพื่อนๆมา พันแปดแล้วฮะ มาเพื่อนๆบวกอีก มินิลงมาอีก โอเคเน้นๆเลยนะ bet สามสิบนั้นเพื่อนไม่ได้ซื้อด้วยนะ สวยนะอย่างนี้สวยนั้นเพื่อนบวกเลยนะ โอเคฮะ บวกแล้วบวกแล้ว โอเค สองพันสาม สองพันสองแปดสิบสามนะ เอ้ย สองพันสองสามสิบแปดนะเพื่อน โอเคฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อน บวกมาแล้วนะฮะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะเพื่อน ใครรับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ